Ep. สอง นะครับ สาธุหิอันทะกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสานังคมะนียะเมวะตัสมาหิ ตังติระนตังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนามัสสมานาปูเชมะจาปาสะสตังสุปันสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจิตยาสถารตาจะปุญเญนะตัฏฐะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตันสะจะสถาปิสุวันติโหนตุโยเจจะธัมมวินยัมหิปามานะภูโตโลก ตาราพิสมโยนิยโตสุพุนสุพุนนัง <coughs> ตันโสปนิสยะยะจายะอายัมปิโหนติวัตถุตเยปริจิโต สุปทาสากโร โยจักขุมาโมหะมาราปทัตโถสมาวะพุทโธสุกโตวิมุตโตมรัสสาปะปาสาวินโมชยันโตปาเปสิเขมังชนันตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสนานันจะวินายะกันจะตันเตสาเตยสิทธิโตโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ <coughs> ธัมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ตันเสสิโลกัสสะวิสุทธมังคังนิตยานิโกธัมมะทรัตถธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปราทังอุปสันตถาหังตันเตยสาเตชะสีโตโหตุสัพพันตรายาจะวินาสุเมนตุสันธัมมเสนาสุขตานุคโตโยโลกัสสะปาปูกิเลสเชตาสันโตสยังสันติ สันตินิโยชโกจะ สวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมะรีรทิฏฐิงตันเตยสาเตยสิทธิโตโหตุสัพพันตรายาจะวินาสุเมนตุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสสะเตเช ตะนะโมมหาสังกาสปิวิสุทธ สีระทิฏฐิโนนะโมโอมกะตีรันสะระตะ นัต ตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกะตีตันสะตันสะวัตถุยัสสปินะโมกรัปปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวันติโหนตุสัพพทานะโมการันสะเตเชนะ วิทิมหิโมหิเตชวา เอวัมเมสุตะสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุ <coughs> วิหารติกปินวัสมิงมหาระเวมหาตาภิกขุสังเคนะรัตถิงปัจจะมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเวหิอรหันเตหิสตาหิจโรกทูตาหิเทวตายุเพเยนะสันติเปตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโขจทุนนังพุทธา วาสกายินังเทวานังเอต ทะโหหิ อะ ยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิโนสมิงมหรเวมหาตาภิกขุสังเคนะรัตถิงปัญจม ปัญจมัตเตหิภิกขุสังเตหิสัพเพเตหิอรหันเตหิทัส สะทะหิจโรกทุตาหิเทวตายุเพเยนะสันติเมตตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยัญญูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุสังกเมยา มะ อุปสังคมิตวาภควโตสันติเกปัญเจจคาถาพระเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปิ มานะภรวาปุริโส มัญชทิตังวาพาหังปเสยยาปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุนทาวาเสสุเทเวสุอันรหันตหิตาภควะโตปุริโตปาปาตุอรหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทเทวตาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอตาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวัตนัสมิเทวกายาสมาตาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทิคิตาเยวะอปราหิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัสสะภคโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวะเนตานิคหิตวาอินทรยานิรักขันติปันติทิตาอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปีลังคังอินทะคีรังโอหัจจมาเมชาเตจรันติสุทธาวิมาราจักระ จักขุมตาสุทันตา สุสูนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยจิเกจิพุทธังสานังคตาเส นะเตคมิสสันติอปายภูอปายะภูมิงปหายะมานุสัง เทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติอัตโขภควาภิกขูอมันเตสิยุเพเยนะภิกขเวทัสสุทโรกทุตสุเทวตาสันนิพริตาโหติภควันตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเย ปิเตภิกขเวเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมรวะเยนะเท เทวตายาปนิสันติตาวเหสุงเสยถาปิไมหังเอตาระหิเยปิภิกขเวภิกขุ ภิกขเวภวัสสติอนาคตัมมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะวะเยนะเทวตาสันนิเมตาภวิสสันติเสยถาปิไมหังอเตระหิอาจิกขิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสมิภิกขเวเทวนากายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทนะกายานังนามามิตังสุนาถสาธุกัง มะนะกสิโรธะพิจพิสมี ติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตป จัสโสโสสุงภควาเตตทโวจะ สิโลกมะนุกัสสมิยัตถะภุมมาตทันสิตาเยสิตาคิริพัมพรังปหิตันตาสมาหิตาภูถูสีหวะลลีนาโลมะหังสาพิสัมภูพุโนโอทาตมะนะสาพุทธังวิปัสสนวิมาราพิญโยนปัส <coughs> สเตยตวาวเนกปิรวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสวเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอมตปะกรุงสตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานะนันสนังอปเกสตัมมัตตขุงสัส สหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอกังสหัสสานัง มะอนุสานะมัทธสุงอปเกนันตมัตถขุงทิสาพพาภุขาอะหงตัญจะสัพพังอภิญายะวะคติวัตวาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสวเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตตยิสมีคีราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสายักขาภุมมากปิรวัตวาอินทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทนามาอภิขุกามุงภิกุนังสมิติวนังชะสหัสสาเอวะวตายักขานานันจาวันชิโน อิชิมันโตชุติมันโตวันนะยันโตยสันสิโนโมทานามาอภิขุกามุงภิกุนังสมิติวนังสาตาคิตาทิตะหัสสายักขานานันจาวันชิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสันสิโนโมทานามาอภิขุกามุงภิกุนังสมิติวนังอิ เจเตโสสะสะหัสสายขานานันจะวันชิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทานามาอภิขุกามุงภิกุนังสมิติวนังเวสามินตาปัจจสตายขานานันจะวันชิโน อิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทานามาอภิขุกามุงภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคีโตเวรุ รัสสะวิเนสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปุริปุริบุราสติกุมพิโรราชไคโตสปาคะสมิติงวนังปนริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติทกันพานังอธิปติมหาราชายสันสิโถปุนตาปิตัสสะภาโวอินทมารามพราอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทนามาอภิขุกามุงภิกุนังสมิติงวนังทักขีนันจะทิสังราชาวิรูป วิรูห วิรูปโหตัปปสารติกุมภา กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอิทมารามหพราอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทนามาภิกขุกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปจิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอิทมารามหพราอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทนามาภิกขุกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันสิโสปุนตาปิตัสสะภะโวอิทมารามหพราอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยะสันสิโนโมทนามาภิกขุกามุภิกขุนังสมิติงกนังปุริมะทิสังทตะรัตโถทักขิเนกุเวโร เวรุภโกปัญจิเมนะวิรูปโขกุเวโร อุตรังทิสังจัตตารโรเตชะมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันมาราอันตังสุเวนกปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคู วัจจนิกาสถามายากุเวนทุเวเกนทุ วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเศรษฐาจะ กินนุมันทุนิมันทุจะ ปนาโทโอปมาโยจะเทวสุตโตจะมาตริ จิตเตเสโนจะคันทโพนโอราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิกโตเจวะเต็มพระรูสุริยะวัจจสาเอเต จันเจจราชาโนคันทพาสหราชุภิ โมทนามาวิคุกามุมภิกุนังสมิติงวนังอาตคูนะภาสานาคา วิสาราสหสัจกากัมพรัตสตาราอาคูปายาคาสหยาภิยามุนาตตรัตถาจะอาคูนาคายสันสิโนเอระวโนมหานาโคโสปคังสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสารัต หรัตติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเวนมะมันนปันตาจิตราสุปันนาอิติเตนะนามัง อภยันตาทานาคาราชนะ มาสิสุปันนโตเขมะมกาสิพุทโธสัตหาวาจาหิอุปัทวะยันตานาคาสุปันนาสนะมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภสาตา วาสวัสเสเตอิชิมันโตยสันสิโนการกัญจามหาสิมาอสุราเวนะเกสสาเวปจิตติสุจิตจะปหาราโทมะนะมุจีสหสตัญจะปริปุนตานังสัพเพเวโรจมนมกาสัตนหิตวาพลิงเสนังราหุพันธะ มุปาขมุงสมะโยนะพันทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง โอปาจะเทวาปฐวีจะเดโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทโวสโมจะยสายะสสาสหเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายสันสิโนทะเสเททถากายาสัพเพนานันจวันชิโน อิชิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทะนามาอภิขุกามุภิกุนังสมิติงวนังเวทุจะเทวาสะหารีจะอัน อสมาจะทุเวยมาจัตทันสูปนนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุยักมาคูปุรกิตานักขตินาปาปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวะสุนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปุริ ปุรินทโททัสเสเททธากายาสัพเพนานันจวันชิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทานามาอภิขุกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาตคูสาภูเทวาชรมัคคิริ สิขาริวะอินทิรัตการะโรชาจะภุมมาภุมพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัญจุตาจะอาเนจกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะ เนสิโนทะเสเทสทากายาสัพเพนานันจวันชิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทนามาภิกขุกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสานามุสมากิตถาปทุสิกาอาคูอาคูปโนวัตุสิกาอาอาคูอรายโยเทวาเยจะ โลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสันสิโนทะเสเททัสทากายาสัพเพนานันจะวันชิโนอิชิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทนามาภิกขุกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวกะนสาสหอาทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวจักขนาสัท ธามันตาราชคชามิสกายสันสิโนทะ <coughs> ทะนายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเททะทากายาสัพเพนานันจะวันชิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสันสิโนโมทนามาภิกขุกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง <coughs> เคมิยาตุสตายามากนทกาย ยะสันสิโนสัพพิตการามเศรษฐาโชติมานาอาสวานิมารตะติโนอาคูอะทาคูปรมิตาทะเสเททะทากายาสัพเพนานันจะวันชิโนอิชิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสันสิโนโมทนามาภิกขุกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานันจะวันชิโนนามันวเยนะอันคันจุงเยจันเจสะทิสาสหปาวุชชามักขีรังโอคะตินมะ นาสวังทักเขโคนะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุนตาอินทิมัตโตสหสันนกุมารโร ติโสจะโสปะคังสมิติงวนังสหัสพรหม โรกานังมหาพรหมาภิติทติ อุปปันโนอุชิมันโตพิสมากายโยยสันสิโนทะเสเท <coughs> ทะเสทะอิสราอาคูปันเจวกะสวรรณิโนเตสัน จะบัตตโตอาคาปริโตปหาวาริโตเตสมาสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพัมมะเกมะระเสนาภิกัน อภิกามิปัสสะกันหันกันหันสะมันทิยังเอทะคันหทะพนทะคาเคนะพันธะมัตุโวสมันตาปริวาเทระมาโวมุจจิทะโกจินังอิติตันทะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปามิ <coughs> ปานินาตระมามันจะสารังกันตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเขโมทนะยันโตภาวิชุโกตถาโสปัญจุทาวันติส <coughs> สังกุโทอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวิขัตนวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัตถาสวเกสาเนนะเต <coughs> มาละเสนาวิกันตาเตวิชานาถภิกขโว <coughs> เตจะอาตับมกรุงสุตวาพุทธันสสาสนังวีระ เค <coughs> วีตะ ราเคหิปกามุงเสนังโสม <coughs> โสมัมปิอิชยุงสัพเพวิจิ ตะสังคามาพายาตีตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ อเสวนาจะพารานัง ปันทิตานันจะเสวนาบูชาจะปูชนียานังเอตัมมังกลมุตตมัง ปฏิรูปเทวสวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตาเอ อันตสัม มาปณิธิจะเอตัมมังกลมุตตมังพาหุหันจะ พาหุสัน สัจจันจะสิสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตสุภาสิตาจะยาวาจาเอตัมมังกลมุตตมังมาตาปิตุอุปันทานัง ปุตตะทารัสสะสังคโหอาณากุราจะกัมมันตาเอตัมมังกลมุตตมังทานันจะธรรมจิริยาจะญาณกันญาณกานันจะสังคโหอานะวัญชานิกัมมานิเอตัมมังกลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัญชปานาจะมันสโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังกรมุตตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเรนะธัมมสวนังเอตัมมังกรมุตตมัง ขันติจะโสวะจันสตาสนะ สมนานันจะทัสนังกาเรนะธัมมสากัญจาเอตัมมังกรมุตตมังตาโปจะพรหมจะจิริยาจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังกรมุตตมังพุทธันสะโรกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังกรมุตตมังเอตาทิ ทินาทิสานิกันตวานะสัพพันตมะปราชิตาสัพเพทะโสถิงคันชันติตันเตสังมังกรมุตตมัง ยังกิจจิวิธิตังหิ หิทิวาหุรังวาสังเคสุวายังปรตังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติโหนตุขยังวิระคังอะมะตังปณีตังอะทันขยาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมันทิกิจจิอิทัมปิ ธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันติโหนตุ ยัมพุทธเศโธปริวัตยถีสุจิงสมาธินานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุเยปุกราอันทะสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทิคเนยาสุขตันสะสวากาเอเตสุ ทินนานิมหพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสา ทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปันติปันตาอมตาวิไคหรัฏฐามุทานิพุติงพุญญะ มานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวันทิโหนตุขีรังปุระ <coughs> ขีรังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิวิรัจจิตติตยะ ติเกภวสมิงเตขีระพีชาอวิรุพิฉันทานิพพันติธีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวันทิโหนตุ อัตตาเหวะชิตตังเสยโยยาจายังอิตราปชา อันตนันตันสะสัน <coughs> โปสันสะนิจจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะกันตโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอภิชิตังกริยากริยา ตถารูปัสสะชันตุโน ภาสิตมิทางเตนะภควันตาชนะตาภัสสตาสห อะระหตาสัมมาสัมพุทเทนะ <coughs> เอถะตุมตุมเหเมอนุสสะ เวนะมาปรัมปรายมาอติกิริยายมาปฏิกสัมปทานมาตักกเหนุมายะนะคะกเหนะมาอากาปริวิตกเนนะมาทิขัดนักกัตติยามาปัปปรูปรายมาสมโนโนครุยถาตุเมเหอัตนะยะ <coughs> อัตนาวะเชเนยะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมา <coughs> สาวัชชาอิเมธัมมาวิยุครหิตาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินาหิตายะทุกขายะสวันตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยถา ตุมเหอันตนาวะชเนยยถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมา <coughs> อนวัชชาอิเมธัมมาวิยูปตัตถาอิเมธัมมาสมันตาสมาทินาหิตายะสุขายะสวันตันติอาถะตุเมเหอุปปัญชัญชะ วิหารเลยยถาติ อุปนียติชีวตมัปปมายุงชรูปนียติตันสะนิสันติตานาเอตังมยังสรเนเปขโมนาปุญญานิกริราธสุขาวหานิ อุปนียติชีวตมัปปมายังชรูปนีตันสะนะสันติตานาเอตังพยังสรเนเปขมาโน โรกมามิสังชนะเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสัง <coughs> ยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตันสะเปตันสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรักขันติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขะมาวหารติเอสามิ <coughs> นิสังโฆธัมเมสุจินเน นะทุกติงคัญจติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายะปสันสติอาถานิพพินตติทุกเขเอสังมังโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกติยถาปัญญายะปสันสติอาถานิพพินตติทุกเขเอสังมังโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนันตาติยถาปัญญายะปสันสติยถา นิพพินตติทุกเขเอสังมังโควิสุทธิยา อปันนกันทานะ เมเกทุติยังอหุตังกิกาเอตะทัญญายะเมทวีตังกันเหยยะอปันนกังพาหุงเวสานังยันปิปันตะ <coughs> ปะพะตานิวตานิจะอารา มรุกเจยานิมนุสสาพยะตันชิตาเนตังโขรัตนังเขมังเนตังครมุตตมังเนตังครมะครมาคัมมะสัมภะทุกขาปมุตติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสารนังคโตจันตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายะปสันสติทุกขัง ทุกขสมุปปทังทุกขันสะจะอติกมังอริยะ <coughs> จะอันถังคิกังทุก ขูปสมะคามินังเอตังโขรัตนังเขมังกรมุตตมังเอตังกรณะมาคัมมะสัมพัททุกขาปมุจจติ อตีตังนาตวาคเมยะนัปป ติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตะติตัมปหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันล่วงไปแล้วสิ่งใดยังมาไม่ถึงก็อันยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโย ธัมมังทันทะทันทะ <coughs> วิปัสสติอสังหิรังอสังกุมปังตัง วิทยามะนุรูหเยก็บุคคลใดแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนคลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปุโปงเถิดอันเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรุณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมมีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงอโรตันตมะตันทิตังตังเวพันเทกรันโตติสันโต อจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉนี้แล ชราธัมโมหิชรังอนะตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนะตีโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณังธัมโมหิมรณังอนะตีโต เรามีความตายเป็นธรรมดาเราจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัมเพหิเมเปเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสะโกมิกัมมัทธายาโยกัมมะโยนิกัมมะพันธุกัมมะปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เอวังอเมหิอภินหังปัจจเวทิกพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทอญทุกกัปปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสภาโหนตุสัพเพปิปาติโน เอตาวตาจะอเมหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปัตสิทธิยา ทานังตะทันตุสันทายะดีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปปัตตาปัจเจกันนันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรังพันธามิสัพพโส ยาเทวตาสันติวิหารติวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรเตนะวิหารมันทะเรเถราจมัญชานวกาจภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปกาสกา คาราจเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุกิตาภวันตุเต จราพุชาเยจะอัตตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิตยานิกังธรรมวรังปจิเตปจิตะเต สัพเพปิทุกขันสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคราสังโฆโหตุสมังโควะอัตถายะจะอิตายะจะอัมเหรักขันตุสันธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเรยมาธัมเมอ ริยปเวทิเต บุญยัสสินานิ กะตันสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภากิโนโหนตุสันตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตายะไมหังมาตาปิตาทโย ตัตถาเมจายะทิถาวาอัญญามันนัตเวริโน สัตตาตันทันติโรตกัสมิงเตภุมาจนุโยนิกาปัจเจ กะจะตุโวการาส สังสะลันตาภวาภเว ยาตังเยปันตินานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัปตาสทาโหนตุอเวลาสุขีชีวิโน เขมัปปนันจะปัมโปตุเตสาสาสินทตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีตัวมาจงผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นขอ ที่ข้าพเจ้าได้เห็นแลไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งแต่อยู่อยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่แลขันธ์ห้าแลขันธ์หนึ่งแลขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด หากสัตว์เหล่าใดไม่ทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิด เพราะเหตุคือการอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้นี้ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่อย่างเป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดสาธุสาธุสาธุ ด้วยอำนาจแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดสาธยายมนต์พระประสูตรพระปริตรและพระคาถาต่างๆเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลที่สามสิ่งได้สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกๆประการเทอญสาธุสาธุสาธุ